ถึงงานของดาราสาวๆแต่ละคนจะรัดตัวแค่ไหนแต่พอรู้ว่าต้องมา show off เล่นบาสเกตบอลร่วมกับน้องๆจากโรงเรียนหอวังในกิจกรรมสยามดารา Star Girl ปุ๊บแต่ละคนก็รีบตกปากรับคำทันทีเพราะว่าอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์และเชิญชวนให้เยาวชนไทยใส่ใจกับการออกกำลังกายค่ะ และในงานนี้สาวหยาดทิพย์ราชปาลก็ถือโอกาสออกมาแก้ข่าวเรื่องที่ถูกเมาว่าเธอเป็นสาวในคอลเลคชันของหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์เพราะว่าควงกันไปไหนมาไหนอยู่บ่อยๆค่ะ
ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ รู้จักกันได้ยังไง รู้จักกันเพราะว่าไปทำงานนะคะ ของช่องที่เชียงใหม่อะค่ะ แล้วก็เลยคุยกันได้คุยกันเลยค่ะ
เขามาจีบอะไรไหม
ไม่นะไม่
ถ้าเขามาจีบนี่โอเคไหมเปิดใจไหมหรือยังไง
ก็เขาก็ไม่เห็นมาจีบอะไรนะ
เรียกว่าเกรงใจเอสมากกว่าใช่ไหมคะ
ไม่เก่งอะค่ะ
ไกลเลย
ไม่ ก็ไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครจริงๆ ถ้าจะเกรงใจก็ควรเกรงใจคุณแม่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ อ๋อมเขาก็เคยเจอแม่ค่ะ เพราะว่าหยาดก็แม่เขาก็ไปกับหยาดด้วย
สาวหยาดอธิบายสักขนาดนี้หนุ่มเอสก็สบายใจได้นะคะว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มอ๋อมน่ะไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าคำว่าเพื่อนค่ะ